สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาทำสีขอบกันชนนะฮะ ก็เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ สีทอง สีเงิน สีอะไรทำได้หมดเลยนะฮะ ทำไม่ยาก ทำอย่างไรไปดูกัน ในส่วนขั้นแรกนะครับ เราจะมาทำขอบก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนตรงนี้มันเอา ปากกาหมึกดำมาถูได้นะฮะ ฉะนั้นเราจะเล็งที่ขอบก่อนนะครับ อันนี้เราจะมีสองตัวเลือกด้วยกัน อย่างแรกหนึ่งคือเอาตัวกันดั้มมาร์เกอร์ ตัวนี้นะฮะ ถูไปที่ขอบเลยครับ ถูไปเลยฮะ ระบายไปเลย นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ถูไปเรื่อยๆ กับอีกวิธีหนึ่ง อันนี้จะไวหน่อยแต่ว่า จะเปลือง นั่นก็คือ สเปรย์ สีอะไรก็ได้ ซึ่งตัวนี้ผมจะทำขอบทองนั่นเอง พ่นไปเลย พ่นขอบไปเลย ซ้ายขวาให้ทั่ว ซึ่ง ในที่นี้ผมจะใช้วิธีการพ่นสเปรย์เอานะครับ เพราะว่าระบายมันเปลืองนะฮะ เก็บไว้ไปทำอย่างอื่นดีกว่า สเปรย์ก็เปลืองเหมือนกัน แต่ว่าสเปรย์ก็ ราคาก็น่าจะถูกกว่านะฮะ น่าจะถูกกว่าปากกากันดั้มมาร์เกอร์เนาะ เพราะว่า ในความรู้สึกผมนะ โอเค เรามาพ่นกันเลย พ่นก็ไม่ยาก ก็เอาที่หนีบสีมาหนีบ แล้วก็พ่นนะฮะ ส่วนมันจะเลอะตรงนี้ด้าน มันจะเลอะด้านข้างทั้งหมดก็ช่างมันนะฮะ โอเค พ่นสีทองก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ ถ้าอยากให้ขอบเนียนกว่านี้ก็แนะนำว่าให้เอากระดาษทรายขัดตัวด้านหน้าก่อนนะฮะ แล้วค่อย มา พ่นทีหลังนะฮะ เอาละต่อไปก็รอสีแห้งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำสเต็ปต่อไปกันเลยนะฮะ หลังจากสีแห้งแล้วนะฮะ อันนี้ก็ถือว่ามันแห้งแล้วกันเนาะ ก็ยังหมาดๆนิดนึงนะฮะ เราก็ จะมาใช้ปากกาหมึกเหมือนที่เคยทำนะฮะ ระบายด้าน บนซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับผม โอเค ระบายไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับผมหลังระบายก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ระบายกันตามปกติเหมือนที่ผมเคยสอน แต่แค่เพิ่มเติมคือมันมีขอบทองสวยงามนะฮะ อันนี้จะเอาสีสเปรย์สีใดทาก็ได้นะพ่นสีแดงสีเขียวได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นไกด์ไลน์ให้ดูนะฮะ มีสีทองผมก็พ่นสีทองนะฮะ อ่า ไปแข่งได้ไหม แข่งได้นะครับ ไม่มีกฎ กติกาว่าห้ามทำสีกันชนนะฮะ แล้วมันก็ไม่ได้มีผล ต่อ การเล่น นะครับ ไม่ได้มีการได้เปรียบเสียเปรียบแต่ประการใด แค่เพื่อความสวยงามนะฮะ อันนี้ก็ ผม คิดว่ามันไม่ได้มีกฎ เนาะ ในการห้ามทำสีกันชน ฉะนั้นผมมั่นใจว่าแข่งได้ ยังไงก็แข่งได้นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามได้เรื่อยๆ ก็ จะพยายามหาอะไรใหม่ๆมาอัปเดตนะฮะ ก็ สนับสนุนค่าไหลช่วยดูโฆษณาผมต้นคลิปกับท้ายคลิปก็ได้นะ หรือว่า สมัครสมาชิก ที่ใต้คลิปทุกคลิปที่ดูได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ